สิโสนเตชนาอภิสุนามหันตาเวตสารทาอิตังเทวมนุสสานังยังนมาสันติโคตมังเวชาจรณสัมปันนังมหันตังเวตสารทังเวชาจรณสัมปันนังพุท
ธังวันธามโคตมันติยันตุนิมิตังอวมังครันติโยจามนาโปสกุณาสสันโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังครันติโยจามนาโปสกุณาสสันโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังครันติโยจามนาโปสกุณาสสันโตปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม ตุนาทิเมสรณังอัญญัง
ตุเยปุคราอาทัสตังปัสสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทังกินายาสุภกรสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภารานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตา
สังฆัง
มีใครไม่เยี่ยม โรคภัย ปัญหาอุปสรรคนะขอให้คลายหาย เป็นสิ่งที่ดีๆ ครับ สวัสดีครับเรียบร้อย
เหมือนเจ้าของบ้านให้โขกของบ้าน
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.